สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ สมศรีมีศรี ชื่อเล่นชื่อจี๊ดค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามา ยี่สิบสอง ปีค่ะ ข้าพเจ้าทำธุรกิจส่วนตัวขายอาหารที่ในโรงเรียนค่ะ แล้วก็ธุรกิจอีกอย่างของข้าพเจ้าคือเป็นตัวแทนซัพพลายเออร์ค่ะ ชีวิตก่อนเชื่อพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนอารมณ์ร้อน ใจร้อน หงุดหงิดง่าย ขี้โมโหมาก จนสามีข้าพเจ้าบอกมาคำหนึ่งว่า ไม่มีใครก็เปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้ามีความทุกข์ใจมาก ว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงดี เพราะสงสารสามีมาก ที่เขาต้องมารองรับอารมณ์กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้าได้ผ่านจากแม่ก้อย แม่ก้อยอยู่บ้านติดกับข้าพเจ้า แม่ก้อยเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ข้าพเจ้าฟัง แต่ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจเรื่องราวพระเจ้า แล้ววันหนึ่งข้าพเจ้าเห็นแม่ก้อยมาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ข้าพเจ้าก็เลยสนใจ และอยากแสวงหาว่ามีจริงไหม แม่ก้อยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังอีกรอบหนึ่ง ข้าพเจ้าตัดสินใจมากับแม่ก้อย มาโบสถ์ มาที่คริสตจักร แล้วข้าพเจ้าเข้ามาในโบสถ์ ข้าพเจ้าประทับใจคนมากมายที่นมัสการพระเจ้า โดยที่ว่าข้างนอกไม่มีแบบนี้ ความรักในโบสถ์มันเป็นความรักที่อบอุ่น คนมากมาย ข้าพเจ้าเลย ขอแม่ก้อยว่าดีนะ ถ้ามาโบสถ์แบบนี้ ก็เลยตัดสินใจรับเชื่อเรื่องราวพระเยซูเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้า หลังมาเชื่อพระเจ้า ชีวิตข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงมากขึ้น พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นไม่โมโห ไม่อารมณ์ร้อน มีเหตุผล มีสติปัญญามากขึ้น จนสามีข้าพเจ้ามีความสุข มีสันติสุข ครอบครัวมีสันติสุข ที่เห็นข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะ จากพระเจ้ามาช่วย ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย แล้วชีวิตข้าพเจ้าหลังจากนั้นมา พระเจ้าก็ยังอวยพรเรื่องธุรกิจ การงานข้าพเจ้า ธุรกิจข้าพเจ้าดีขึ้น เจริญขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างดีที่พระเจ้าเมตตาข้าพเจ้า และพระเจ้าก็ปลดปล่อยหนี้สิน เรื่องบ้านให้เป็นไทย ข้าพเจ้าไม่มีหนี้สินแล้วตอนนี้ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเชื่อพระเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ามีภาระใจ อยากพาคนมารับความรอด ข้าพเจ้าเลยประกาศเรื่องราวพระเจ้ากับคนรอบข้าง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจ ข้าพเจ้าเชื่ออย่างเดียวว่า ข้าพเจ้าต้องประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้คนรู้ คนจะได้รับความรอดเหมือนชีวิตข้าพเจ้า จนกระทั่งวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ดูทีวี และเห็นศิลปินท่านหนึ่ง พระเจ้าเร้าใจข้าพเจ้า อยากพา มาเชื่อพระเจ้า โดยที่ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักมาก่อนเลย ซึ่งข้าพเจ้ามารู้ทีหลังว่าชื่อคุณอีทโปงลางสะออน ข้าพเจ้าก็เลยตั้งใจและตั้งมั่นอธิษฐานเผื่อ คุณอีทโปงลางสะออน เป็นเวลาสองปีเต็ม หลังจากนั้นพระเจ้าตอบคำอธิษฐานข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้เจอคุณอีท ซึ่งคุณอีททำธุรกิจตัวหนึ่ง ส่วนตัวข้าพเจ้าเป็นที่ปรึกษา ก็เลยนัดเจอกัน และเราก็นัดคุยกัน คุณอีทก็เล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังอย่างชัดเจนเรื่องถึงปัญหาของคุณอีท ข้าพเจ้าก็เลยแนะนำคุณอีท โดยคุณอีทก็ประทับใจ และธุรกิจก็ผ่านไปได้ดี ข้าพเจ้าฉวยโอกาสประกาศเรื่องราวพระเยซูให้คุณอีทฟัง จนคุณอีทแน่ใจและเข้าใจเรื่องราวพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ชวนมาโบสถ์ โดยอาทิตย์นั้นคุณอีทก็มาโบสถ์เลย พอมาโบสถ์คุณอีทประทับใจเรื่องราวพระเจ้า โดยที่คุณอีทยังงงๆบางเรื่องอยู่ แต่คุณอีทตัดสินใจรับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิต
พูดถึงเรื่องพระเจ้าเนี่ยเราเคยเรียนในสมัยเรียนก็รู้จักแค่ว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนเราก็รู้ประมาณนี้ไม่นึกว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจเป็นธุรกิจข้าวแตนแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับคุณแม่ท่านหนึ่งท่านเป็นคริสเตียนนะครับช่วงนั้นธุรกิจผมค่อนข้างจะย่ำแย่แม่จี๊ดก็เลยชวนผมให้มาที่โบสถ์พอมาที่โบสถ์เลยเราก็รู้สึกว่าทำไมคนที่นี่ถึงมีความรักให้กันทำไมสังคมที่นี่มีแต่รอยยิ้มมีแต่การหนุนใจมีการให้กำลังใจกันทำให้เราต้องรู้สึกว่าอยากมาโบสถ์อยากมาโบสถ์อยากมาช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงมากพอสมควรก็น่าจะเป็นเหตุหนึ่งซึ่งคุณแม่จี๊ดชวนมาที่โบสถ์พอมาเจอคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเดินเข้ามาในโบสถ์ครั้งแรกเนี่ยหุยมาโบสถ์มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนี่ยครับมาโบสถ์คือเหมือนมาดูคอนเสิร์ตเลยอ่ะ ทำไมเขาเต้นมันกันยัง เฮ้ยทำไมมีความสุขอย่างนี้มาเต้นกระโดดโลดเต้นเห็นพี่น้องเราบางคนก็ร้องไห้น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว จากวันนั้นนะฮะทำให้เราเรารู้สึกว่า มันมีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอมีที่แบบนี้ด้วยเหรอที่จะทำให้เรามีความสุขได้ขนาดนี้ได้รับกำลังใจมากขนาดนี้ ผมว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าเข้ามาในหัวใจผมตั้งแต่วันแรก
ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเมตตาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นดินที่ไร้ค่า ไม่มีคุณค่าในสายตาคนมากมาย แต่พระเจ้าทรงเมตตาทรงใช้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตั้งใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ข้าพเจ้าจะประกาศเรื่องราวพระเจ้า และรับใช้งานพระเจ้า พาคนมากมายมาพบพระเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านที่มาเป็นครั้งแรก ให้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตท่าน และท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่การอัศจรรย์ของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงอวยพรท่าน เหมือนอย่างที่พระองค์อวยพรข้าพเจ้าตลอดมา พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ดินก้อนนี้ได้มีค่า สักวันหนึ่ง